เฮ้ยอะไรวะน่ะสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Alien เดี๋ยว
Hurry up, squad!
Aliens Dark Descent นะครับผมวู้ฮู้นะครับรู้สึกว่า <laughs> ตอนที่ผมกำลังพูด ไป
Suppressive fire.
มันมีเอเลี่ยนมาเต็มเลย นะ มาดิ โอ้ตรงนี้ต้องใช้ปืนไฟเนี่ย ใช่ไหม ดูดิ
Light him up!
เป็นล้านเลยอะผมไม่ใช่เอเลี่ยนเป็นคนธรรมดา
Shit, I'm out!
ต้องใช้ปืนไฟครับ เย้ เออเยอะไปเยอะไปหรือเปล่า เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
Come.
ถอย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 
Ready!
No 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 ไฟเดลโฮ นี่ครับโอ้โหเยอะจัดอะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีเอเลี่ยนหรือเปล่าด้วยอะ เฮ้ย โคตรแปลก แต่ไม่เป็นไรถ้ามีตรงนี้ก็
Move on.
เดี๋ยวรถเราจัดการเอง โอเค ผมสงสัยว่าเราจะสามารถที่จะ สร้างอาวุธได้หรือเปล่าอ่ะผมจะได้อันนี้เพิ่มอ่ะ
Hurry up, squad!
เนี่ยได้ใช่ไหมสิ่งที่ใช้ร่วมทีมโอเค
We made it to port control, Hayes.
โอเค
What's next?
The shipping manifest should be in the command room.
เราถึง ศูนย์แล้ว นะ ข้อมูลผู้ติดสินค้า
It's probably on the second floor considering the structure of the building.
อยู่ในห้องควบคุมนะ ดูจาก อาคารแล้วคงจะเป็นชั้นที่2
All right, second floor it is.
ไปตามเส้นทางเลยเอาละชั้น2ทหาร
More on this container.
หวังว่าจะไม่เจออะไร นะ
Don't forget the repeater, Sergeant. We need it.
ไม่เจออันตรายแล้วก็ เขาเรียกว่าหวังว่าจะไม่เจอแบบอะไรที่มันไร้ประโยชน์แต่คนเยอะมากแล้ว
They're heading our way.
ประตูมันโดนล็อกอยู่นะครับ ผมว่าผมจะไม่ยุ่งนะ ถ้า ประตูมันโดนล็อก
A camera room. If you log in,
ห้องกล้องวงจรปิดถ้า
you'll be able to predict enemy movement.
ใช้ จาก จะรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะห้องนี้แหละครับ คนที่นี่โดนกระทืบหมดแล้วด้วยนะ เหมือนเป็นการแบบ Xenomorph อะครับแบบก่อไอ้ Necromorph อะ แต่อันนี้จะเป็นแบบว่า ไม่โดนพวก
Let's see what's inside.
ไอ้นั่นควบคุมอะแต่มันโดนแบบว่าควบคุมเองอะคือสติแตกเองว่างั้นอะ
Access granted. Reloading.
มันก็ต้องมีบ้างเนาะ เหมือนจะมี โอเค
Looks like they made themselves a little base.
โอ้โหดูเหมือนว่าพวกมันจะทำที่นี่เป็นแบบ เขาเรียกว่า ศูนย์บัญชาการเลยนะดูดิเต็มแล้ว ครับ
They're heading our way.
ถ้าเกิดเราปลดล็อกเราก็ต้องวิ่งกลับไปที่รถนะครับเพื่อ ที่จะ โอ้โหเยอะจัดนะเนี่ย โอ้โหเยอะ
More signals incoming.
เยอะมากๆแล้วก็โอเคตรงนี้มีแล้ว เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ ไม่โดนอะไรอ่ะ ไม่โดนอะไรนะ แล้วก็รีบดูกล้องไวๆครับอุ้ยกล่องอาวุธเต็มเลยแต่ไม่มีหน่วย เขาเรียกว่าอุ๊ยชิบหายแล้วมีคนมา ต้องแอบหรือเปล่า แอบก่อนแอบก่อน
Come on, team! Safe position taken.
แอบ ชิบหายแล้วแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอเค ผมยังไม่พร้อมตอนนี้นะครับ จะดูกล้องได้ปะอ๋อยังดูได้ใช่ไหมถ้างั้นผมล่อแล้วไปดูกล้องเลย เดี๋ยวดูกล้องที่อื่นได้ครับไม่เป็นไร
Double time!
วิ่งมาเลย
More signals incoming!
มาเด้มาเด้มาเลย คือเขาเป็นกล้องยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ คือผมจะล่อพวกเขามา สวัสดีฮะ สวัสดีมา
More signals incoming!
มีคนมาครับ โอเคล่อล่อล่อ
Let's rock!
ไปไปไปหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน กลับเข้ามากลับเข้ามา
Come and get it! I'm ready!
โอ้ยเพื่อนเราจะโดนแล้ว
Sierra!
เพื่อนเราจะโดนตุ๋ยแล้ว
Find them! Someone's here.
มาดิมาดิ มาเลยมาเลย
Enemies!
ฉันต้อนรับพวกนายเสมอนั่นแหละ
Break down!
เออเออ อันนี้ไม่จำเป็น
A glorious
ที่ต้องใช้
death!
ของหนัก
Find them!
<laughs> ตายเรียบแมลงร้ายตายเรียบ
Move! Move!
มุบสมุบ
More signals incoming! Safe position taken.
เหมือนพวกมันยังอยู่นะ เยอะซะด้วย หรือว่าจะปะทะตรงนี้เลยเดี๋ยว
Line him up!
Great Ascended, grant us your strength!
ปะทะตรงนี้เลยก็ได้นะ
Suppressive fire!
อุ้ยชิบหายแล้วครับมัน มีปืนว่ะ
Changing mag!
มันมีปืนครับ
Safe position taken.
กลับมาไหม
In the name of Marlowe, hunt them down!
กลับมากลับมากลับมา
Destroy them!
เออเออ
Watch that stretch,
ดีดีดียิงยิง
Great Ascended, grant us your strength!
โอ้ยมันจะวะ เหมือนพวกเราจะโดน
Reloading!
พวกเราจะโดนกระทืบไปแล้วนะครับตอนนี้
Brothers, I'm hit!
ผมว่า
Reloading.
โอเค
Stay still, patch you up.
พยาบาลให้เพื่อนก่อน ความเครียดบวกเพิ่ม
Reloading!
You like that, huh?
เพิ่มเยอะป่ะ อุ้ยเพิ่มเต็มเลยโคตรคุ้มอ่ะ
Move on.
ไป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 
Safe position taken.
แล้วมันก็
Light him up!
Great Ascended, grant us your strength!
ยิงแม่งเลย มีไหม
Suppressive fire.
Specifier หวังว่ามันจะไม่มีใครนะ จะเดินไปง่ายๆมันมีแหละแต่ว่า มันไม่ยอมออกมาดิ
Brothers,
ว้าย
I'm hit. Shit, I'm out!
Bring him down!
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง วู้เยี่ยมไปเลย เรียบร้อยครับน่าจะหมดละ เคลียร์ perfect ทุกคนทำได้ดีมาก
Roger.
<laughs> ทุกอย่างเป็นของฉันทั้งหมด <laughs> <laughs> โอ้แ ม่งเหมือนโจรเลย
Hey, I found something. Looks like a data pad.
Hurry up, you slugs!
โอเค เรา เสีย
Safe position taken.
แต่เราเสียของอุ๊ย
Changing mag!
ตึ๊ดมาแล้วเมื่อกี้เสียงของผมเป็นไงนะอย่าจากกระตกกระตากไป กด J
Got something on the tracker.
เอาใครกะ
Safe position taken.
alien หรือเปล่า
Move on.
ดูนะครับระวังให้ดี ไม่รู้ alien หรือคนนะครับ แต่ถ้ามันมาแล้วก็ต้องฆ่าให้หมด ไม่ยอมมาว่ะ นี่มันฉลาดจะได้นี่ว่ะ โอเคผมดูว่าห้องนี้มีอะไรบ้างนะครับ
Affirmative.
มีกระสุน ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้ว
Let's see what's inside.
เดี๋ยวผมจะมาตรงนี้แล้วกันห้องนี้แล้วก็ไปดักมันอีกทางหนึ่งนะครับ ไว้ทุกคน ตามมา
Changing mag.
ได้มาแล้ว โอ้เปลี่ยนกระสุนนะเพื่อนเอ้ย เหลือแค่2 นัดไอ้นี่เหลือ17 นัดโอ้โหแย่มากเลย เอ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธเหรอ อาชีพหายแล้ว เอาผมไปกดเปลี่ยนอาวุธเหรอ เอ้ยทำไมคนนี้มันไม่มีอาวุธปืนวะ ยังไงอะ ไม่มีกระสุนเหลืออยู่ในอาวุธหลักแล้วอ้าวชิบหาย <laughs> ก็คือ ต้องหาปืนใช่ไหม ต้องหา
Double time!
กระสุนนะครับผม เพราะเหมือนเมื่อกี้มีคนหนึ่งเขา ใช้ปืนไปแล้วใช้เติมกระสุนไปแล้วนะครับ
Come on, team!
Come on team
Safe position taken.
โอเคมีคนหนึ่ง เตรียมตัว
Suppressive fire.
คนเดียว
Find them!
เย้ง
Guys, let's get the fuck out of here.
เย้ง
Let's rock!
perfect นี่อันนี้จริงไม่ต้องใช้หรอกแต่ว่าผมใช้ไปแล้ว อุ้ย ความเครียดบวกเลยความเครียดบวกหมดแล้ว อู้ข้างในเป็นห้อง alien นี่หว่า
Roger.
ชิบหายละ แต่เราก็ต้องไปว่ะ ยังไงก็ต้องสำรวจให้หมดครับ ห้องนี้เลยดูดิ ชิบมันโคตรใหญ่แหยงเลยอะ เหลือใจเพื่อน ทุกคนค่อยๆเดินไปนะ โอ้ยห้องนี้ alien เขา ผมว่าต้องล็อกห้องนี้ไว้นะครับ ผมเชื่อมห้องนี้ไปเลย
Welding access.
อันตรายมากห้องนี้อันตรายโคตรๆเลย จะเชื่อมไป2 ชั้นก็กระไร อยู่นะครับ
Door secured.
Come on, team!
เชื่อมไปชั้นเดียวพอ
Double time!
โอเคกันเอาไว้กันไว้ผมว่ามันต้องมา อุ้ยห้องนี้อยากปะโถเอ้ยไม่น่าเลยอ่ะ แล้ว เสียดายว่ะ ก็ต้องไปแบบธรรมชาติใช่ไหม ชั้น2นะครับต้องไปชั้น2โอเคขึ้นชั้น2แล้ว
Roger.
รอเจ ขึ้นชั้น2เรียบร้อย ดูสิมีอะไรบ้างในนี้ ไม่มีสัญญาณการเคลื่อนไหวใดๆตาม
Keep following the floor markings. They should bring you to the
พื้นไปเลยนะมันจะพาไปที่ห้องควบคุมเอง พื้นไหนวะ วันนี้มีอาวุธปืนฝั่งซ้ายดูดิต้องการแบบว่า คนปลดล็อกอะครับคือเขาให้ ตามนี้ไปเรื่อยๆครับโอ้ my god
On my way.
โอเค เรามีดีแล้ว อันนี้เป็นห้องพักนะครับห้องทำงาน
Let's see what's inside.
ตอนนี้ต้องหากระสุนตอนนี้เราต้องมีได้กล่องกระสุนอีกหนึ่งกล่องนะครับมันถึงจะครบ อีกสองกล่อง เพราะว่ามีคนที่ เขา เนี่ยเขาต้องใช้ กระสุนปืนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ปืนพก
Move on.
<laughs> เหลือเชื่อ
Hurry up, squad!
เอาแกะห้องนี้แกะ เวรกรรมจริง อุ้ยห้องเอเลี่ยนห
Seems our critter friends made themselves at home.
ี ดูเหมือนว่าพวกมันดารังเกียจ อะไรนะอ่านไม่ทัน ดูดิครับ แต่ว่ามันไม่มีทางออกของ วาย
Stay back! You come any closer, we kill him.
เฮ้ยถอยไปเข้ามาใกล้นิดเดียวฉันฆ่าพวกมันแน่เข้าใจหรือเปล่า
We will.
Drop your weapons now!
ทิ้งอาวุธเดี๋ยวนี้
They've taken hostages. Can you help them?
พวกมันมีตัวประกันด้วยเหรอ
We're on it, Hayes. But a frontal assault's out of the question.
เรากำลัง อยู่หน้าเฮด แต่การบุกโจมตี
They've locked the door and there's no access tunnel on this side.
พวกเขาเป็นพี่ ประตูล็อกเอาไว้
If we're doing this, we'll have to find another path.
ด้วยนะ และไม่มี แผนควบคุมทั้งนั้น
Can you help?
ไปฝั่งนี้ เลย
I'll see what I can do.
ฉันขอดูก่อนนะ รู้สึกว่าแผนควบคุมน่าจะอยู่ที่ห้องนั้นแหละครับเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันจริงว่ะขอโทษ สติผมหลุด <laughs> สติหลุด
Come on, team!
นี่ครับเราสามารถเอาเชื่อมออกโอ้อาวุธขออาวุธเลย
Copy.
ทุกคน
Let's see what's inside.
ไม่
Double time!
ดูก่อนโอเคอุ้ยอาวุธเต็มเลย กล่องอาวุธดีมากครับผมโคตรชอบอย่างชอบเลยว่ะ
Reloading!
Reloading ไอ้เห็นนะเขาได้ reload แล้ว โอเค คือตอนเนี้ย
Check your vitals, squad.
ผมว่าซ้ายขวาเนี่ยไปได้เว้ยแต่ว่า มันจะเสี่ยงกับการที่จะโดนลุมกระทืบหรือเปล่านะครับ นี่ไปได้จริง เนี่ยไปได้ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน แต่ห้องที่เราจะไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ
Showing multiple explosions from up here.
เอ้า
Looks like a demolition pattern.
เวนเฮ้ยระเบิดมันมีระเบิดอะ แม่งดักระเบิดเอาไว้ หุยเอเลี่ยนมาไอเวน ชิบหายแล้ว เฮ้ย ทำไมตัวมันสีแปลกๆวะ
Critters coming behind you. Run!
ยิงก่อนยิงก่อน
Shit, I'm bleeding!
โดนน้ำกรดว่ะ นี่ต้องหนีก่อนครับ
Contact! Move on.
ไม่หนีไม่ได้ต้องหนีไม่ได้เลยต้องตั้งหลักละ
Suppressive fire. Those things are faster than the ones in Dead Hill.
เย้ง
Let's rock!
โอ้ย มีไหมโอเคพยาบาล
On it. Stay still. Gonna patch you up.
ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องตั้งรับครับ
Safe position taken.
ตั้งรับไว้ยิง
Here you go. Good as new.
ยิ
Take a breather.
ง
Watch that stretch.
โอ้ย มันก็อยากจะสู้ได้เนาะ เหมือนจะเป็นการ ก้าวอุ้ยเดี๋ยวต้องหนีเหรอ เอาชิปหายแล้วหนีนี่ หว่า
Bring him down! Guys, let's get the fuck out of here!
โอเคเราต้องไปจากที่นี่แล้วหนีแล้ว
Move!
ต้องหนีก่อนครับ ไม่หนีทางนี้เปล่าวะ ใช่แหละ ใช่ป่ะเฮ้ยเด็ด
There's something around.
อุ้ยชิบหายทางเก่าเอาชิบหายแล้วเดี๋ยว
Move on.
อ้าวโอ้โหเอเลี่ยนมันเร็วจังวะ เราต้องหนีครับ
Suppressive fire.
โอเค มันมาเร็วมาก
Light him up! Damn it, not again!
โอ้ย
Sergeant, they're anticipating your every
มันระเบิดอีกแล้วอ่ะ
They must be watching you.
I know, Hayes, I know.
อุ้ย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 
Marines, open that freaking door now!
โอเคไปไปไป <coughs> โอ้ย เร็ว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  มันมาอีกแล้วโอเคตั้งรับไว้ทุกคน
Suppressive fire.
มันมาเยอะครับมันมาเยอะ
Incoming!
มันเร็วมากตรงนี้มัน เร็วแบบโคตรๆอ่ะ
Light him up! Oh, I don't believe this. I don't believe this!
โอเคเร็ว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 ต้อง หนีครับ
Access granted.
The markings.
โอเค
Shit, the command room is right behind that door.
เชื่อมโลดเชื่อมโลด
Welding access.
โอเคเชื่อมแล้วผมเชื่อมอยู่ผมเชื่อมอยู่
Looks like they found us.
ต้องรีบไปต้องรีบไป
Move! Move!
โอ้ยอยากเก็บของยังเยย
Take a breather. Watch that stress, squad.
Who else wants some?
โอ้ยมันเยอะจังวะ
On my way. They got our scent.
เฮ้ยมัน ไม่มีเวลาแล้วทุกคน
Look alive.
เฮ้ยชิบหายแล้ว
Let's rock!
Suppressive fire!
ยิง
Shit, I'm out!
เอา
Yeah, don't mess with me!
This gun is a frickin' lawnmower.
<coughs> เยอะจัดเยอะจัด
Move on.
ไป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  ไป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  หนีครับต้องหนีต้องหนี เราวนไป วงกลม แบบเนี้ย
Bring it on! Bring it on!
เดี๋ยวนะ
More signals incoming!
ชิปหายแล้วต้องไปฝั่งนู้นนี่หว่า อ๋อต้องไปตรงนี้
On my way.
เดี๋ยวก่อน โอเคมาแล้วมันมาแล้ว ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้วด้านขวาด้านขวา
Suppressive fire!
Hurry up, you slugs!
มาแล้วมาแล้วทางนี้
Shit, that thing saw us!
เฮ้ยตรงนี้มีของดีด้วย
Let's rock!
แต่ยังไงเราก็ ต้อง
Take a breather. Watch that stretch, squad.
ยิง ยิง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 
Changing mag! Damn, he blacked out!
โอ้ยบาดเจ็บ อุ้ยนี่มันโหดจังวะ
Shit, I'm bleeding!
ปืนเราไม่มีแล้ว
Oh yeah, it smells good.
อันนี้บาดเจ็บนะครับปกติโอเค แย่แล้วครับแย่แล้ว กระสุนหมดด้วยนะครับ
All right, let's see what's in
มีสิทธิ์ตายสูงมาก ตายสูงมากๆอ่ะ แบบ
Face it, we're doomed!
มากถึงมากที่สุดอ่ะ
Yep, that terminal.
คือตอนเนี้ย ทีมเราเดสมอลท่องหมดแล้วอ่ะ แล้วความเครียดทุกอย่างสูงหมดเลยโอ้โหแพ้แน่เลยอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ ผมไม่ห่วงเอเลี่ยนละห่วงคนเนี่ยแหละ ห่วงพวกเราเนี่ย
Hurry up, you slugs!
เดินได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ภารกิจช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้กลับฐานด่วนหวังว่ามันจะไม่มีใครดักอยู่นะ
More signals incoming!
ไม่ใช่มันดักกว่าไอ้สัส
Shit, that thing saw us! Bring him down!
ไม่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 วางก่อนวางก่อน โอ้เชิด โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด
Bleeding out! Grenade!
ไง อีกรอบเปล่า
You like that, huh?
นี่ไง เพื่อนเราตายไป แล้ว
That gun is a frickin' lawnmower!
โอ้โหเกือบตายอ่ะ
Roger. Stay.
อ้าวสัญญาณสูญหายเอาตาย <laughs> ขอโหลด save ได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอทุกคนผมขอโหลด save ได้วะ
More signals incoming!
<laughs> ตายเรียบเลยแมลงร้ายตายเรียบโอเค โอเคผมมาถึงนี่แล้ว <coughs> คือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมมาถึงแล้วครับ บอกเลยว่าสบายใจได้มีเรื่อง 100%
Suppressive fire!
Take a breather. Watch that stress, squad.
เตรียมตัวทุกคน
Wait, I think we lost them.
เฮ้ย
Quiet.
นี่ไงนี่ไงยิงแม่งดิยิงแม่งดิ
See that? Bring them down!
ยิงแม่งดิ
We knocked them hard.
ถูกไล่ล่าออกมาดิมาดิ มาเลยมาเลย มีหรือเปล่า
On my way.
ครับ
All right, let's see what's in there.
เหมือนจะมีอะไรดักอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> กล่องพยาบาล
Yep, that terminal has been sabotaged. We're trapped.
โอเคเรียบร้อยประตู
Squad lead, you might want to close this door while we look for a solution.
มันพัง หัวหน้าทีมปิดประตูเอาไว้ ก่อนที่มันจะมานะเชื่อม
Get me a stable SATCOM link.
ต่อระบบ
Broken terminal or not, I should be able to open that bulkhead door from here.
สื่อสารให้ฉัน ไม่ต้องสนแผนควบคุม นั้น
You heard the lady. Find us a SATCOM uplink.
ได้หรือ เปล่าหาทางเชื่อม ต่อระบบสื่อสารแผนที่เคย
That sector map can help us find the SATCOM and a path to the hostages.
คงช่วยตามหามันได้รวมถึงเส้นทางที่จะไปด้วยโอเคครับผม
Let's see what's inside.
โอเคหวังว่า ตอนนี้ผมว่าเราต้องตรงไปทางนู้นครับแต่ว่า
Face it, we're doomed!
ผมกลัวว่าเราจะตายก่อนนะดิ ถ้าเปิดตรงนี้ชิบหายแน่เดี๋ยว กันนะ
Safe position taken.
กล้องวงจรปิดมีป่ะตรงนี้ไม่มีเนาะ คือต้องไปทางนี้แล้วลงมาทางนี้เลยโอ้โหแบบโหดร้ายมากอะ เชื่อมันจะเดือดจัดเลยอะ
On my way!
โอเค เปิดการเชื่อมต่อ อันนี้ไปที่ตัวประกันนะครับเราเปิดประตูนี้เพื่อหาตัวประกันแต่ว่าตอนนี้เอเลี่ยนมันกระทืบเราอยู่นะครับ
I found a way to the hostages.
ฉันต้อง เจอทางไปหาตัวประกันแล้วช่วยเหลือพวกเขาให้ได้ล่ะ
Use it well and save those
โอเค ได้เลยเพื่อนได้เลยผู้กอง
Let's see what's inside.
ไหนอะเส้นทางมันอยู่ไหนอะ เหม็นมีเลย เอเลี่ยนมันจะมาแดกหัวเราอยู่แล้วฝั่งนู้นอะ
Face it! We're doomed!
ขวัญกระเจิง
Let's see what's inside.
ดูสิมีอะไรบ้าง เราควรล็อกประตูตรงนี้มันมีที่ล็อกประตู2ที่นะครับ ถ้าผมล็อกประตูนี้แล้วความเครียดมันจะลดลงเปล่าวะ ต้องกำจัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ คาดว่าน่าจะไม่นะ ไม่อยากลองอ่ะ
Weld that door.
เชื่อมเลย
Welding access.
โอเค
It's seen us. Come on,
เอาชิบหายแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
let's rock! Face it, we're doomed!
โอ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหดตัวนี้โหด
Hurry up, you slugs! Eat that, fuckers!
โอเค
Weld that door.
ไปเชื่อมประตูทั้งสองซะ
Affirmative.
ผมอยากลองว่าถ้าเชื่อมแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง
You shall not pass, fuckers.
เชื่อมทั้งสองเลย
Door secured.
ดูว่าความเครียดเราจะลดลงหรือเปล่า
That well gonna hold.
การไล่ล่าพักผ่อน โอเคพักผ่อนครับ อ๋อพักผ่อนก็คืออ๋อถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะพักผ่อนได้เลยใช่ไหมโอ้โหโคตรดีเลย <coughs> ถ้าเช่นนั้นก็ พักผ่อนแล้วกันนี่ไงการล่าของคุณจะถูก save เอาไว้นะครับลดความเสียหาย โอ้ my god โอเคแต้มสั่งการทั้งหมดจะคืนค่ามาหมด แล้วก็รักษาการ อาการเลือดไหลให้ทหารทั้งหมดนะครับ แต่อาวุธก็ ผมว่าอาวุธเราดีแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้าด้วยกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมขอพักผ่อนก่อนเพื่อ save นะครับ ไม่ไหวจริงๆเลย ที่นี่มันเละเป็นขี้ไม่ต้องมายกนิ้วเลยกูโหลด save มาหลายรอบแล้ว โอ้พักผ่อนเร็วเนาะ <laughs> เร็วๆอ่ะเรียบร้อยพักผ่อน
What are you waiting for? Breakfast in bed?
นี่ความเครียดหายเรียบนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาเดี๋ยว part หน้านะครับเราจะไปทางนู้นต่อนะครับผมนี่เราจะเดินทางไปต่อเลยโอเคเรารู้แล้วว่ามีการ save โดยการล็อกประตูทั้งหมดนั่นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปว่าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้